เราต้องนำเทรนด์บ่อยๆทุกคน อย่างเช่น การนำเทรนด์นะไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแบบขายของขายของอย่างเดียว แต่เทรนด์อะไรปัจจุบันอย่างเช่นตอนนี้เทรนด์อะไรกำลังมาแรงคะวันนี้แฮชแท็ก ของแพงสมมุตินะ
ก็
เรา
แพงทั้งแผ่นดิน
ใช่แพงทั้งแผ่นดิน คือมาร์คเป็นคนชอบแชร์ข่าวมาก อันนี้ก็เป็นเรื่องดีอีกอย่างหนึ่ง คือถ้าทุกคนอ่ะแบบมี Facebook หรือ IG เราแชร์ข่าวบ่อยๆอ่ะ บางทีอ่ะคนที่เขาไม่ตามข่าวอ่ะเขาก็อาจจะมาตามจาก Facebook เราหรือ
อืม
IG เรา get ไหมแล้วทีเนี้ยมันก็จะทำให้เราอ่ะได้ผู้ติดตามมาเยอะเหมือนของมาร์คมาร์ครู้สึกว่าวันไหนที่มาร์คแชร์ข่าวหรือแชร์อะไรเป็นคนแรกๆอ่ะ คนจะดู IG มาร์คอ่ะ1,000 up 2,000 up เลยนะ
อืม
ก็คือเหมือนเขาแบบว่าเฮ้ยวันนี้ลูกมาร์คมันจะแชร์ข่าวอะไรวะ วันนี้มันจะมีเทรนอะไรมาวะ เข้าไปดู IG ลูกมาร์คบ่อยหน่อย เพราะว่าเขาจะชอบแชร์เรื่องของเทรนอะไรเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นการแบบทำให้คนอ่ะเข้ามาดู IG เรามากขึ้น แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราขายของอ่ะ เราก็จะได้คนที่มาตามเราตรงนั้นแหละ มาเห็นของที่เราขายทุกคน อันนี้อยากจะบอกไว้ แล้วก็อย่างที่สามเหมือนพี่สารพีที่บอกเลยว่าอย่าหายไปจาก Social Media อย่างน้อยหนึ่งวันอ่ะโพสต์อะไรก็ได้แชร์อะไรก็ได้คืออย่าหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายคืออยากให้ทุกคนอ่ะ reaction กับเพื่อนหรือว่า follower ทุกคนที่อยู่ใน
อืม
IG หรือว่า Facebook บ่อยๆ อยากจะบอกทุกคนอย่างนี้ ด้วยความที่เราทำงานแบบเกี่ยวกับ บริษัทเทคโนโลยีเนาะ อยากจะบอกว่าการ reaction กับคนอ่ะ มันไม่ได้แค่ให้เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนที่เราreaction ด้วย แต่ว่าทุกคนลองสังเกตว่าถ้าเรา reaction กับเพื่อนแล้วปั๊บหรือเพื่อนมา reaction เราอ่ะโพสเรามันจะไปโผล่หน้าไทม์ไลน์ของคนอื่น ยิ่งเรา reaction นะยิ่งเรา reaction คอมเมนต์กันไลค์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายแบบโพสอ่ะมันจะโดนแบบไปหน้าไทม์ไลน์ของคนอื่น เพราะว่าเหมือนอารมณ์ feel มันประมาณว่ามีคนปฏิสัมพันธ์ในโพสต์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ